คนกลัวจะสลับกล้องไม่ทันนี่ให้ดูคน อันนี้คนที่อยู่ข้างหลังเริ่มหยุดแล้วนะ นี่อันนี้คือข้างหลังนะคะเราไม่เห็นนะ ทุกคนรอน้องรอรับน้องตรงนี้ดู อันนี้คือข้างหลังงานนะคะเวทีอยู่ทางข้างหน้า นี่ เห็นไหม สมกับการเป็น Discord ไหมล่ะ ข้างหน้าไม่หลังๆนี่รู้สึกจะถนัดเนาะ นี่ค่ะทุกคนเวทีจะอยู่ทางด้านหน้านี่คือเวทีเดี๋ยวน้องจะเข้าช่องนี้ นี่เดี๋ยวน้องจะเข้าช่องนี้ช่องที่มีคนยืนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวน้องจะเข้าช่องนี้แล้วน้องก็จะลงบันไดจากตรงนี้ ประมาณนี้ ช่องพี่ต้อมกระตุกใช่ไหมคนเยอะพอคนเยอะปุ๊บสัญญาณอินเทอร์เน็ต มันเยอะค่ะมันอาจจะกระตุกนิดนึง พอน้องมาเราก็ move กันได้เลยนะทุกคนแล้วก็ถ้านัดไลฟ์เมื่อไหร่มันอาจจะเป็นจุดที่แบบ พิเศษหน่อยอะไรประมาณนี้พิเศษคืออะไร มุมที่ไม่ใช่ข้างหน้านะทุกคน <coughs> มีคนบอกว่า โอเคมีคนบอกว่า สวัสดีครับ เอาตังมาจากในไลฟ์เหรอโอเคมีของมาฝากน้องปะ ได้ ลองให้เองก่อนถ้าให้ไม่ได้เดินตามหาที่ที่อยู่ข้างนอก เราเอาของน้องกามินใช่ไหม มีทั้งกามินอย่างเดียวใช่ไหม มีชาลีด้วยปะอ๋อโอเคได้ <coughs> น่ารักมากค่ะค้างเหรอ ตะกร้าหายตะกร้าสี่หมด ยังเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้เราสามารถดูตรงนี้ได้อยู่ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บไม่เห็นอ่ะประมาณนี้ตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วคือถ้าสมมติว่านะไปตรงนี้ใช่ป่ะ เนี่ยมันจะไม่เห็นตรงมุมนี้ อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวน้องมาทางนี้ จ๋า เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ไม่ให้เลยเสาอ่ะโอเค เสาคือเสาไหนนี่นะ อันนี้ใช่ไหมโอเค ช่วย move ช่วย move ขบเข้าไปข้างในให้หน่อยค่ะแบ่งกันค่ะแบ่งกัน ช่วย move หน่อยค่ะ โอเค เราต้อง ช่วยกันด้วยนะคะเพราะว่า เวลาเริ่มกันละ คือจะบอกว่า เวลาที่มีงานนะคะ เวลาที่มีงานนะทุกคนสถานที่เราต้องช่วยด้วยนะ ตอนนี้เริ่มกั้นแล้วนะ รองเท้า เดี๋ยวนัทจะพยายาม อ่ะ ประมาณนี้ทุกคนเห็นไหม อันนี้คือสุดมือนัทแล้วนะ ทุกคนเห็นไหมเห็นข้างบนไหม คือถ้าสมมติว่านัดไปไกลๆใช่ป่ะ ถ้าสมมติว่านัดไปไกลใช่ป่ะ ได้ครับ โอเค
ขยับไปหน่อยครับพี่ ถ้าไม่ขยับเดี๋ยวผมเคลียร์ตัดออกนะ
ช่วยขยับไปหน่อยค่ะ
ยืนที่กำหนดให้ยืนนะครับ
โอเค ปิดได้เลยพี่ปิดได้เลยจ้ะ ตอนนี้เรากำลังถูกขังหมูค่ะ ถูกขังหมูอยู่ตอนนี้เรากำลังถูกขังหมูอยู่ทุกคน เอา ได้ไหมคะ
การเดี๋ยวนี้ผมอันนี้ก็เลยนะเราที่หลังนี้ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่ผมอันนี้แล้วผมดึงอันนี้ไป
โอเค
ไป
ขอบคุณนะคะ น่ารักมากเห็นไหมอ่ะตอนนี้เราถูกขังหมูไว้แล้วนะทุกคน ถูกล้อมหน้าอยู่ โอเค เดี๋ยวนับให้ดูนะ นี่คือ ประมาณนี้ น่าจะไม่กล้ากลับกล้องเดี๋ยวเผื่อน้องมาเมื่อไหร่แล้วแบบไม่เห็น เดี๋ยวให้ดูประมาณนี้แล้วกัน นี่